การกลับมาของวง Ponglang Sanmueang ครั้งนี้ก็ บ่ได้มาเล่นๆครับ หลังจากที่ห่างหายจาก เวทีประกวดไปหลายปี สวัสดีครับ ผมชื่อปัญญาพลต้นวัง ชื่อเล่นชื่อปลั๊ก หรือคนทั่วไปรู้จักในนาม กาตูนครับ จุดเริ่มต้นของการร้องเพลงอ่าเริ่มต้นตอนป สองครับป สองเรียนอยู่โรงเรียนบ้านโนนทอง คุณครูเห็นแววว่าร้องเพลงม่วนก็เลยเอาไปประกวดศิลปหัตถกรรม แล้วก็ได้มาเรียนต่ออยู่หนองเรือวิทยา แล้วก็คุณย่าเพิ่นมัก เพิ่นได้ยินชื่อเสียงวง Ponglang Sanmueang เลยอยากให้ เข้าไปอยู่วง Ponglang Sanmueang ก็เลยได้มาสมัครมาติดต่อกับคุณครูจนได้เข้ามาร้องเพลงอยู่ในวง Ponglang Sanmueang ครับ ช่วงแรกแรกนี่ก็มีความกดดันอยู่ครับ เพราะว่า อ่าร้องบ่ทันได้เก่งร้องบ่ทันได้ได้ ก็ ฝึกฝนมาเรื่อยเรื่อยแล้วก็คุณครูก็ เป็นกันเอง อ่าบอกสอน ในหลายหลายเรื่องจน เดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยกดดันแล้วครับ เริ่มอยู่เป็นปกติแล้ว มีความสุขที่ได้เฮ็ดตรงนี้ครับ การกลับมาของวง Ponglang Sanmueang ครั้งนี้ก็ บ่ได้มาเล่นๆครับ หลังจากที่ห่างหายจาก เวทีประกวดไปหลายปี นะครับ หลังจากเวทีนี้ก็อาจจะได้พบได้พ้อวง Ponglang Sanmueang กับเวทีอ่า ต่างๆ เวทีใหญ่ๆ เช่น เวทีกรมพละหรือเวทีอื่นๆอีกหลายเวทีครับก็ หลังจากนี้ก็สิได้พบ ได้พ้อกับวง Ponglang Sanmueang ในยุคนี้อีกครั้งครับ ฝากแฟนๆแฟนคลับซุผู้ซุคน แฟนคลับวงโปงลางซุผู้ซุคน ก็ฝาก หมอลำ นักร้องน้องใหม่ก็ ผมก็อยู่ในวงโปงลางมาหลายปีแล้ว ยังบ่ทันได้มีโอกาส อ่า ไปแข่งขันในเวทีใหญ่ๆ แบบนี้ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกก็ขอแฟนๆอ่าให้แรงเชียร์แรงใจ กับนักร้องวง Ponglang Sanmueang คนใหม่คนนี้แหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ